สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูแก้วนะคะ กับบทเรียนออนไลน์ของกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่อง มุมแย้งภายในและสมบัติของเส้นขนานนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนักเรียนเรามาท่องสูตรคูณไปพร้อมกันก่อนนะคะ
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24
3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30 30 31 33 32 36
4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48
5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50 50 51เป็น55 52 60
6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60 60 61 66 62 72
7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70 70 71 77 72 84
8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 2 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 8 0 80 81 88 82 96
8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 44 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 80เป็น80 81เป็น88 82เป็น96
9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 90 เป็น 90 91 เป็น 99 92 เป็น 108
10 1 10 12 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 10 100 10 11 110 10 12 120
เราก็มาเริ่มทบทวนกันสักนิดหนึ่งก่อนนะคะนักเรียน มุมภายในคือมุมที่อยู่ระหว่างเส้นตรงสองเส้นนะคะ มุมภายในก็มีด้วยกัน 4 มุมนะคะ เส้นตรง2เส้นอยู่บนระนาบเดียวกันและมีเส้นตัดขวางจะเกิดมุมภายใน 4 มุม ต่อไปนะคะ มุมภายในข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง มุมภายในมี 4 มุมถูกไหมคะ แต่อันนี้คือข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง ก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ก็เป็นมุมภายในข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง มุมสีฟ้ากับมุมสีน้ำตาล อีกข้างหนึ่งนะคะ ก็เป็นมุมสีเหลืองกับมุมสีชมพู ก็เป็นมุมภายในข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง ต่อไปนะคะ ต่อไปเรามาดูมุมแย้งภายในนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูความหมายของมุมแย้งภายในกันก่อนนะคะ มุมแย้งภายในคือมุมภายในที่อยู่คนละข้างของเส้นตัดขวาง ซึ่งจุดยอดมุมไม่ใช่จุดเดียวกัน นักเรียนดูตรงนี้นะคะ มุมภายในอยู่คนละข้างของเส้นตัดขวาง จุดยอดมุมไม่ใช่จุดเดียวกัน มาดูนะคะว่าเป็นมุมตรงไหน อันนี้นะคะ มุมสีฟ้ากับมุมสีชมพูเป็นมุมแย้งภายใน นักเรียนจะเห็นว่าอยู่ภายในแต่คนละข้างของเส้นตัดขวางและจุดยอดมุมคนละจุดใช่ไหมคะ มาดูมุมแย้งภายในอีกหนึ่งคู่นะคะ เป็นมุมสีเหลืองกับมุมสีน้ำตาลก็จะเป็นมุมแย้งภายใน พอจะเข้าใจใช่ไหมคะ ต่อไปเราไปดูสมบัติของเส้นขนานกันนะคะ เส้นตรงสองเส้นจะขนานกันได้ ก็ต่อเมื่อระยะห่างระหว่างเส้นเท่ากันตลอดเส้นอย่างนี้ เราบอกได้ว่าเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD ดังนั้นนะคะ เส้นตรงสองเส้นจะขนานกันก็ต่อเมื่อระยะห่างระหว่างเส้นเท่ากันนะคะ เราไปดูสมบัติข้อต่อไปกันค่ะ สมบัติข้อต่อไปของเส้นขนานนะคะ มุมภายในด้านเดียวกันของเส้นตัดขวางรวมกันได้180นักเรียนได้มุมภายในแล้วมุมภายในของเส้นตัดขวางแล้ว แต่ข้อนี้เงื่อนไขก็คือมุมภายในด้านเดียวกันของเส้นตัดขวางรวมกันได้180องศา เส้นตรงทั้งสองเส้นนี้จะขนานกันเรามาดูก่อนนะคะมุมภายในนะคะด้านเดียวกันของเส้นตัดขวางก็เป็นมุม1กับมุม3นะคะดังนั้นถ้าเกิดมุม1บวกกับมุม3แล้วได้180องศาก็แปลว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกันหรือมุม2กับมุม4ก็ยังเป็นมุมภายในด้านเดียวกันของเส้นตัดขวาง ถ้ามุม2กับมุม4รวมกันได้180องศา เส้นตรงสองเส้นนี้ก็จะขนานกันเดี๋ยวเราไปดู ตัวอย่างสักนิดหนึ่งนะคะ ส่วนของเส้นตรง AB กับส่วนของเส้นตรง CD ขนานกันหรือไม่เขากำหนดมุมภายในมาให้ก็คือ120กับ160นักเรียนดูนะคะ120กับ160เป็นมุมภายในด้านเดียวกันของเส้นตัดขวางนักเรียนก็นำ60มารวมกับ120รวมกันได้180ดังนั้นส่วนของเส้นตรง AB ก็ขนานกับส่วนของเส้นตรง CD ลองไปดูตัวอย่างกันอีกสักข้อนะคะ ส่วนของเส้นตรง AB กับ CD ขนานกันหรือไม่ ทีนี้นักเรียนดูนะคะเขากำหนดมุมภายในมาให้เพียงมุมเดียวคือ52องศานักเรียนจะต้องหามุมภายในด้านเดียวกันอีกหนึ่งมุมคือมุมนี้ นักเรียนหาได้ไหมคะว่ามุมนี้กลางเท่าไหร่นักเรียนดูสิคะมุม50องศา กับมุมสีเขียว เป็นมุมประกอบ2มุมฉากใช่ไหมคะ มุมประกอบ2มุมฉากดังนั้นมุมสีเขียวกับมุม50องศาต้องรวมกันได้เท่าไหร่คะ180เก่งมากค่ะดังนั้นมุมสีเขียวกลาง130องศานักเรียนก็นำ130รวมกับ52องศา ได้เท่าไหร่คะได้182องศา ก็เลยทำให้ส่วนของเส้นตรง AB ไม่ขนานกับส่วนของเส้นตรง CD นะคะ เราก็ได้สมบัติของเส้นขนานอีกหนึ่งข้อก็คือมุมภายในด้านเดียวกันของเส้นตัดขวางรวมกันได้180องศา เดี๋ยวเราไปดูสมบัติข้อต่อไปค่ะ สมบัติข้อต่อไปของเส้นขนานนะคะก็คือมุมแย้งภายในรวมกันได้180องศา เมื่อสักครู่นักเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามุมแย้งภายใน ก็คือมุมไหนคะ มุม 1 กับมุม 4 เขาบอกว่า ถ้ามุม 1 กับมุม 4 รวมกันได้ 180 องศาก็จะทำให้เส้นตรง2เส้นนี้ขนานกันนะคะมาดูมุมแย้งภายในอีก1คู่นะคะก็คือมุม 2 กับมุม 3 ถ้ามุม 2 กับมุม 3 รวมกันได้ 180 องศา ก็จะทำให้เส้นตรง2เส้นนี้ขนานกันลองไปดูตัวอย่างกันนะคะส่วนของเส้นตรง AB กับส่วนของเส้นตรง CD ขนานกันหรือไม่เขาก็กำหนดมุมแย้งภายในมาให้ก็คือ มุม 100 องศากับมุม 80 องศานักเรียนก็นำมาบวกกันบวกแล้วได้ 180 ดังนั้นส่วนของเส้นตรง AB ก็ขนานกับส่วนของเส้นตรง CD เราลองไปดูอีกสักข้อนะคะมุมแย้งภายในก็คือมุม 117 องศากับมุม 100 องศา เรานำมารวมกัน ก็ได้เท่าไหร่คะ นักเรียนบวกสิคะได้ 227 องศา ดังนั้นส่วนของเส้นตรง AB กับส่วนของเส้นตรง CD ข้อนี้ไม่ขนานกันนะคะ เราก็ได้สมบัติอีกข้อหนึ่งนะคะของเส้นขนานก็คือมุมแย้งภายในรวมกันได้ 180 องศา เรามาสรุปสมบัติของเส้นขนานกันสักนิดนะคะนักเรียนข้อแรกเลยก็คือระยะห่างระหว่างเส้นเท่ากันนะคะต่อไปค่ะข้อ2นะคะมุมภายในด้านเดียวกันของเส้นตัดขวางรวมกันได้180 องศา ข้อต่อไปนะคะข้อ3มุมแย้งภายในรวมกันได้180 องศา เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดในเอกสารประกอบการเรียนรู้กันนะคะนักเรียน เรามาดูที่ชีตนะคะนักเรียนหน้า 5 ค่ะ มาดูตรงช่วงของแบบฝึกหัดนะคะ ดูที่รูปนะคะกำหนดให้ ส่วนของเส้นตรง AB ขนานกับส่วนของเส้นตรง CD แล้วก็ EF เป็นเส้นตัดขวางเขาบอกว่า ถ้ามุม DEF กลาง 50 องศานักเรียนดูที่รูปนะคะเขาถามหามุม A นักเรียนก็ดูสิคะตรงนี้นักเรียนดูตรงนี้นะคะ มุม A กับมุม 50 องศาเป็นยังไงคะ เป็นมุมประกอบ 2 มุมฉากนักเรียนพอจะหามุม A ได้ไหมคะได้ใช่ไหม นักเรียนก็ นักเรียนก็เลือกตัวเลือกที่ถูกต้องดูข้อ 2 นะคะ รูปเดิมอะค่ะนักเรียน ทีนี้เขาให้หามุม B มุม B คือตรงนี้นะคะ แต่เมื่อสักครู่ข้อ 1 นักเรียนได้มุม A แล้วใช่ไหมคะ เส้นตรง2เส้นนี้มันขนานกัน ดังนั้น มุม A กับมุม B เป็นมุม ภายในด้านเดียวกันของเส้นตัดใช่ไหมคะ นักเรียนได้แล้วว่า A กลางเท่าไหร่จากข้อ 1 ดังนั้น A กับ B บวกกันต้องได้ 180 องศา แต่โจทย์อยากรู้ B ตัวเดียวนะคะ ต่อไปไปดูข้อ 3 ค่ะ ข้อ 3 หามุม C นักเรียนได้มุม B จากข้อ 2 ถูกไหม ข้อ 3 มุม C นักเรียนก็ดูตรงนี้ มุม C จะเป็นมุมประกอบ 2 มุมฉากกับมุม B นักเรียนก็หามุม C ได้ใช่ไหมคะ ต่อไปเราไปดู ข้อ 4 ดูที่โจทย์นะคะ ข้อ 4 ถ้ากำหนดให้ส่วนของเส้นตรง AB ขนานกับส่วนของเส้นตรง CD และ ON เป็นเส้นตัดขวางแล้ว x เท่ากับเท่าไหร่นักเรียนดู 2x นักเรียนดูตรงนี้นะคะ 2x 2x หมายถึง 2 คูณกับ x x คือเลขตัวใดก็ได้ที่เรายังไม่ทราบค่า แต่นักเรียนรู้แล้วว่ามุมหนึ่งคือ 72 ไอ้มุม 2x เนี่ยมันจะต้องรวมกับมุม 72 แล้วได้ 180 องศา นักเรียนถ้าจะตั้งปยศก็ลักษณะนี้ 2 คูณกับ x แล้วนำไปบวกกับ 72 ต้องได้เท่าไหร่คะ 180 องศา นักเรียนก็หา ค่าของ x ได้ใช่ไหมคะ ต่อไปข้อ 5 ข้อ 5 เหมือนกันให้หามุม x ข้อนี้ x 2x กับ 4x x นี่คือเลขตัวเดียวกันนะ 2x กับ 4x 6x 6 คูณ x เท่ากับ 180 ไปหาค่า x เอาเองนะคะ นักเรียนมาดูข้อ 6 กันนะคะ เขาบอกให้ AB ขนานกับ CD แล้วมุม 1 กับมุม 2 นักเรียนเติมมุม 1 กับมุม 2 ให้ครูหน่อยตรงนี้นะคะ แล้วแก้จาก 116 เป็น 126 นักเรียนดูนะคะ มุม 54 กับมุม 126 เป็นมุมภายในด้านเดียวกันของเส้นตัดถูกไหมคะ รวมกันได้ เท่านี้ 180 นักเรียนก็หาว่ามุม 1 กับมุม 2 รวมกันได้เท่าไหร่ ก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 6 มาส่งครูนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจนักเรียนสามารถทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวของครูได้ แล้วก็อย่าลืมนะคะท่องสูตรคูณด้วยแม่ 2 ถึงแม่ 12 ฝึกนะคะทบทวน พบกันใหม่กับการเรียนออนไลน์ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ